แต่มาไปซื้อจากของที่โลกไหม ที่เต็มธงชาติที่อากาศที่แล้ว คือแต่ว่าธงชาติไทยสีแดงสีขาวสีเงิน และที่ใครก็มาแล้วนะ ฉันเลย ที่กนายขอธงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความรักเป็นไทย เราจงร่วมใจและยืนตรงเคารพธงชาติ แล้วด้วยความภาคภูมิใจในกล้าและความเสียสละของบรรพบุรุษ